มันมีของเออเขาเรียกว่านะไอตัวชิ้นเล็กๆๆๆๆๆแล้วนางก็ไปหยิบออกมาแล้วมันก็โหก
ค่ะ เออ
งานเข้าแน่เลย
มันเป็นตัวตัวอะไหล่หรือตัว
เราก็เลยต้องซื้อเลยเหรอ
มันน่าเก็บมาก
ตัวตัวสำคัญที่ต้องซื้อเพิ่มอ่ะ
น้ำตานี่ยังไม่หายหอบเลยเนี่ย
ยัง
เออยังไงลูก
เหนื่อย
เออ
อะไรลูก
พี่มิกดีไหมครับวันนี้บรรยากาศครอบครัวมา
ดีครับอยู่ในบ้านยังไงอยู่ที่ร้านนี้ก็ป่วนอย่างนี้แหละครับเหมือนกันเป๊ะ
เหมือนอยู่ในบ้าน
เออแต่ว่าแต่วันนี้ก็ต้องมาด้วยกัน
อยากเห็นอยาก
ใช่
เออ
คือเขาชอบแหละแล้วก็อยากมาเลือกเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะสมัยตอนเด็กๆอ่ะเราก็เหมือนกับเราซื้อให้แบบแกบังคับเล็กๆ
ก็ชอบ
ใช่เราเลือกคิดว่าเขาคงชอบ
ว่าเออเอานี้เถอะ
จ้ะ
แต่ตอนนี้เขาเลือกเองแล้วเขาไม่ฟังเราแล้ว
อ่า เออ
ใช่
เขาจะเล่นอันที่เขาอยากเล่นแล้ว
ตอนนี้มันยากนิดนึงเพราะว่าคนเนี้ยจะชอบเรื่องเกี่ยวกับตำรวจตำรวจ
จ้ะ
โซน city อย่างเงี้ยชอบไอ้ดูโปรตัวเด็กอ่ะไม่ชอบแล้ว
จ้ะ
แต่ คนเนี้ยที่เคยแบบชอบดิสนีย์เอยชอบอะไรเงี้ยตอนนี้ไม่ละเปลี่ยนเป็นชอบตัวคลาสสิกแล้วไปจินตนาการต่อเอง
อ่
อ่า
อืม
า
ฝากคนหนึ่ง
มาอยู่กับพ่อ ไม่เอา
หมด
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงปิมปิม
เอออันนี้ก็จะขึ้น
หมดเงินไปเยอะไหมคะวันนี้
อันน่าจะหนักหนาอยู่ครับผม
อ่า
ของลูกไม่เท่าไหร่
คิดว่าเราอาจจะต้องเรียกรถไปส่งพวกเราเพราะรถเราน่าจะเต็มด้วยของ
ของลูกหรือของพ่อคะ
ของของลูกเราไม่เท่าไหร่ของพ่อเกินครึ่ง
อ่า เออ
พูดเลย
ปฏิเสธไหมครับพี่มิกปฏิเสธไหม
ไม่ปฏิเสธไม่ได้
<laughs> สังเกตการพูดไม่ออก
ปฏิเสธไม่ได้พูดเลย
เออแฟนพันธุ์แท้เนาะ
ใช่ตั้งแต่เด็กแล้วไง
เออ
อะไรก็เดี๋ยวว่าฝากมาเดินที่นี่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เราจะมาชมมาชม
อ่ายังไงก็ฝากด้วยนะครับเพราะว่าเป็นสาขาที่ห้าแล้ว
สาขานี้ใหญ่เบ้อเริ่มเลยเนาะ
และสาขานี้ใหญ่จริงๆอยู่
อืม
ใช่ใช่
ที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้นห้าตรงโซนตรงกลางลิฟต์แก้วนี่แหละ
ใช่
มาถึงเจอเลย
คืออันเนี้ยเรียกว่าเป็นแบบหลายมีเยอะรวมคอลเลกชันใหม่ๆแล้วก็มีอะไรเก๋ๆเยอะมากคือสำหรับเด็ก
อืม
baby ก็ได้เด็กโตหน่อยคุณพ่อคุณแม่คือได้หมดทุกรุ่นเลยของมาเยอะมากเมื่อกี้เข้าไปแล้วก็ว่าเราก็เป็นแฟนเลโก้เมื่อกี้เข้าไปยังยืนกรี๊ดอยู่เลย
ใช่
เอ
<laughs> ยังรู้สึกแบบเฮ้ยมีอันนี้มาอีกแล้วเนาะแล้วก็มีอะไรให้เราตื่นเต้นตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ อืม อ่ะพี่มิกครับล่าล่าสุดมีข่าวว่าพี่พี่มิกงอนพี่เบนซ์ติดมือถือ
ใช่ อุ้ยขอโทษตอบตอบ
คิดนิดนึงก็ได้
เออเรื่องแรง
เร็วไปป่ะ
เร็วเกินเหรอเร็วเกิน
จังเลย
ตอบเร็วไปหรือเปล่า
เรื่องแรงจังเลยเออ
คิดนิดนึงนึง
คิดได้เลย
คิดไม่ทัน
เออสรุปสรุปจริงเหรอคะ
เออ จริงไหม
ที่สุด
ยังไงมันมันแบบ
หนักกว่าเดิมด้วยทุกวันนี้
เออยังไงมันยังไงเล่าหน่อย
ยังไงมันมันวันหนึ่งมันนานขนาดหนักขนาดไหน
ให้ให้ปิมปิม confirm อยู่ท่านี้
อ่ะ
โอ้โห น้องปิมว่าไงลูก
แม่เล่นแต่โทรศัพท์
ขอบคุณ
เล่นอะไร
ขอบคุณ
คุณแม่เล่น
เล่นแต่โทรศัพท์ไม่เคยฟังเลย
เออเล่นอะไรเวลาเห็นคุณแม่แอบแอบดูคุณแม่ไหมคุณแม่
แม่เล่นอะไรแม่ทำอะไร
เล่นโทรศัพท์
เล่นอะไร
คุณคุณแม่
ทำอะไรล่ะ
คุณแม่ช้อปปิ้งเหรอ
ทำอะไรช้อปปิ้งหรือทำอะไร
ซื้อจะ ช้อปปิ้ง
ช้อปปิ้ง
พี่เบนมีอะไรจะแก้ตัวไหมคะพี่เบน
มันมันเป็นปัญหา
ไม่มีเลย
ตอนนี้
<laughs> แก้ตัวไม่ได้เลยเพราะว่าของมาส่งที่บ้านทุกวัน
โอ้
จนตอนนี้พนักงานส่งของรู้จักกับแม่บ้านที่บ้านแล้ว
รู้จักกับคนทุกคนในบ้านอ่ะ
เขาบอกมันมีอยู่วันหนึ่ เขาก็บอกว่าพี่ครับ
และสำหรับในช่วงนี้นะคะอีกประมาณสิบห้า
เออผมผมมา
นาทีนะคะเดี๋ยวจะ
เออ
ทำไมนะ
ถึงรอบของการช้อปปิ้งนะคะจากเหล่าแฟนๆเลโก้ที่กำลังต่อแถวกันอยู่ในรอบ
ผมมาถึงร้านแล้ว แล้วก็ ผมก็ให้ป้าภัยมารับจน รู้ชื่อหมดแล้วอะค่ะ
รู้ชื่อคนทุกคนในบ้าน
สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วนะคะสำหรับนะคะพี่ๆ
เหมือนเป็นญาติกัน
แป๊บนึง
สื่อมวลชนนะคะที่ประสงค์อยากจะทำการสัมภาษณ์เหล่าเซเลบริตี้นะคะ
อ้าว คนนี้มาแล้วเหรอคะ
เดี๋ยวเรียนเชิญที่บริเวณด้านหน้า backdrop กันได้เลยนะคะ เดี๋ยวอีกประมาณสิบห้า
น่ารักมากอ่ะ
นาทีนะคะ ใกล้จะถึงรอบของแฟนๆเลโก้นะคะที่ได้มาเตรียมตัวต่อแถวเพื่อ
เปอันนี้เหมือนตัวที่บ้านป่ะ ตัวที่บ้านที่เขาเดิน ใช่ไหมคะ
ใช่
อ่ะมาต่อพี่มิก
อ่าต่อ
สำหรับพี่ๆสื่อมวลชน
มันเป็นอุปสรรคกับครอบครัวไงบ้างคะปัญหาครอบครัวไงบ้างคะ
ก็เวลาพูดอะไรก็นางไม่เคยฟังเลยไง
อ๋อ
เหมือน
เราเคย
เหมือนนางเป็นแบบเหมือนนางเป็นวิญญาณอยู่ในบ้านอ่ะนั่งอยู่แค่เนี้ย
เออ
ใครคุยอะไรด้วยลูกจะตกหัวฟาดอยู่ข้างๆก็ไม่สนเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งเคยมีอยู่ครั้งขอเล่าหน่อย
อ่า อ่า อ่า
ยังไงไงไง
ขอเล่าหน่อยนางนั่งอยู่ที่โต๊ะลูก
เผาแม่
เออ
ลูกเปรมขึ้นไปยืนบนโต๊ะห่างจากนางหนึ่งฟุตเท่านั้น
ค่ะ
อ่ะ
เราบอกว่าเบนซ์เบนซ์ระวังระวังลูกจะตกลูกจะตก
อ่า
เออ
โคม
แล้วไม่ต่อ
ก็ยังอยู่ท่าเดิมอ่ะ
หูมันดับเลยครับพี่เบนซ์ตอนนั้นหรือว่า
ใช่
มีอะไรจะแก้ตัวไหมพี่
concentrate กับการช้อปปิ้งขนาดนั้นเหรอครับ
เป็นคนทำอะไรสองอย่างไม่ได้เลย
เออ
อ๋อสมาธิเนี่ย
เออคือถ้าอันนี้ก็คืออันนี้อย่างเดียวเลยอันข้างๆคือไม่รู้เรื่อง
เออ ค่ะ อ่า
แล้ว
เพราะฉะนั้นไม่ได้ทำอะไร
อืม
ตอน
แล้ว
สองอย่าง
นั้นใครล้มอ่ะ
แล้ว เปรมไงลูกหัวปักพื้น
อ่า อ่า
แล้วพอเราตะโกนดังๆแบบแบนนายจะรีบทำไมเป็นเป็นไรเป็นไร กบเกลื่อนกบเกลื่อน
ไม่มันมันเป็นปัญหาอืม
ออก สไตล์โวยวายกบเกลื่อน
เออมันเป็นปัญหาชีวิตจริงๆไหมถึงขั้นจับเข่าคุยกันเลยไหม
เออ
ไม่ไม่
ว่า
เอออ่า
ถึงขั้นนั้นหรอก
พี่เบนซ์เหมือนเรื่องนี้เราพ่ายให้พี่เราพ่ายให้พี่มิกนิดนึงนะครับเหมือนเรายอม
ไม่นิดจ้ะไม่นิด
เหมือนเราเถียงไม่ขึ้นเลย
เถียงไม่ได้เพราะทำทุกวัน
ตอนนี้เบาลงบ้างยังคะพี่เบน
แม่มันต้องช้อปปิ้งตลอด
ตอนนี้เบาลงบ้างยัง
โอ้ย เบาไม่ได้เลยเพราะว่ายิ่งนะเราเพิ่งย้ายมาบ้านแบบย้ายมาบ้านบ้านเรียกว่าบ้านใหม่ได้ไหมเนี่ย
อ่า
บ้านที่จะอยู่
บ้านที่
อ้าว
ชั่วคราว
เออก็เลยเหมือนกับต้องซื้ออะไรเข้าบ้านอย่างเงี้ย
อ่า ค่ะ
ส่งทั้งวันทุกวัน
เออก็คือเรียกว่าทำทำเพื่อครอบครัว
อันนี้
ใช่ใช่ไหม
อ่า
ซื้อทำเพื่อครอบครัว
กระเป๋ากระเป๋ารองเท้าเสื้อกางเกงไม่มีเลย
ไม่มี
ไม่เคยเนี่ยแล้วที่แปลกกว่า
อ่า
เมื่อเมื่อคืนเพิ่งคุยกันบอกหนูหนูซื้ออะไรอ่ะ
จ้ะ
เออ
ทำไมพี่หนูไม่ได้ซื้ออะไรเยอะแยะเลยเหรอบัตรเครดิตมันมิกมันขึ้นเตือนว่าครบวงเงินจะเต็มแล้วนะ แล้วมิกก็บอกว่ารอแป๊บหนึ่งนะเลื่อนไปดู เมื่อเจ็ดวันที่แล้วกูเพิ่งจ่ายบัตรจนเป็นศูนย์
อ่า
นี่ผ่านมาที่บัตรกูจะเต็มอีกแล้วเหรอ แล้วพอพี่นั่งดูแบบโรบินฮูดซื้อแบบซื้ออาหารส่งให้คนโน้นคนนี้คนนั้นแล้วเป็นของแบบ
เออ อ่า อ่า อ่า
นิดๆหน่อยๆอ่ะแล้วแบบ
อ่า
หลังๆน่าจะเตือนว่าซื้อเป็นชิ้นเป็นอันไปเลยเหอะไอ้จุกจิกเนี่ยหนักหนา
เออ เออแล้ว
พี่พี่มิกแบบว่าน้อยใจจริงๆใช่ไหมแบบน้อยหรือโกรธไหมหรือแบบอะไรไหมแบบว่าเฮ้ย
ไม่
วันนั้นน่ะโกรธ
วันนั้นวันนั้นโกรธจริงเพราะว่าเขาดันมาโกรธเรา
อ๋อ
อ๋อ
คือเขาชวนเรามานั่งกินข้าวผมก็นั่งกินคุยกับเขาเขาไม่คุย
เออ
เล่นแต่โทรศัพท์เราก็จนผมคุยเสร็จจนพูดทุกอย่างเสร็จจนผมออกไปเขามาโกรธเราออกไปทำไมไม่บอกบอกแล้วใช่ไหมว่าทะเลาะกันห้ามออกจากบ้าน
ก็บอกแล้วว่าจะ
เดี๋ยว อัด งานดีเป็น
ก็พ่อกับ แล้วว่าจะ ไม่ก็ได้
ไม่ฟังสักอย่าง
แต่แม่ไม่ได้ยิน
เปรมงานดีมากลูก
ลงไปเลย
เก่งมากลูกเก่ง
เห็นนะ
ลงไปเลย
เออ
เข้าใจยังเวลาที่เราไม่ต้องบังคับเด็กพูดอะไรมันก็คือความจริงในบ้านไง
เออ
เออและอย่างนี้เราต้องเราต้องพยายามปรับปรับกันไหมครับหรือจริงๆก็ปล่อยเขาจริงๆก็เป็นความสุข
ปรับไหมเออ
ก็ปล่อยเขาไปนั่นแหละแต่แค่บางทีเราเรา
พี่เบน เออ
เหมือนเราจะออกไปไหนแล้วเขาก็จะไม่ฟัง
อ่า
แล้วเดี๋ยวมันจะมีอย่ามามีปัญหาทีหลังดีกว่า
อ่าแต่ช้อปปิ้งไม่ว่าช้อปปิ้งไม่ว่า
ถ้า ความสุขเขาก็เอาไปเถอะ
เออเต็มวงเงินสามรอบสองรอบสามรอบก็ได้
แต่มันก็เร็วไปนะอาทิตย์หนึ่งบัตรเต็มเลย
และและอย่างพี่เบนเองคิดว่าจะแบบว่าจะจะปรับเพื่อ
เออจะลองปรับ
เราจะเบา
แบบอะไรอย่าง
สักนิด
ลงไหมพี่
นี้ไหมแบบ
นึงไหม
เบน
นิดนึงไหม
จริงๆก็พยายามปรับ
ชอบคำถามนี้
พยายามปรับอยู่แล้วก็บอกว่าถ้าเวลาเรียกแม่สักสองสามทีแล้วแม่ไม่หันสะกิด
เออ
อ่
สะกิดเบา
เออสะกิดเลยแม่แม่แม่อย่างนี้เพราะถ้าเกิด
า
อ่า
เรียกไปพูดเลยว่าหูดับจริง
จริง
เออ
ไม่ได้ยินจริงคือไม่ใช่ไม่ใช่แค่กับพี่มิกนะกับแม่พี่มิกก็เป็นใช่ปะกับแม่อยู่ก็เป็นใช่ไหม
อืม อย่าว่าแต่เรื่องแค่นี้เลยตอนเนี้ยหูรูดมิกจะพังแล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ปวดท้องอยากเข้าห้องน้ำนางนั่งเข้าห้องน้ำอยู่ ช็อปไปเถอะไอ้นี่ก็ยืนขมิบ
แม่เบนอะเอาแต่เล่นโทรศัพท์
เออ เห็นไหมไอ้พ่อก็ยืนบิดโอ๊ยโอ๊ย อุ้ย
ไม่เห็นพ่อ
เคาะไม่เคาะหน่อยไหมครับ
จน เคาะแล้วแม่พ่อปวดขี้ แป๊บหนึ่งพี่รออีกครึ่งชั่วโมง
อ๋อ
นะ โอเคก็เดี๋ยวก็ปรับแล้วเดี๋ยวพี่เมย์ก็เบาๆหน่อย
แต่ อ่อย
พี่เบนเบา
อ่ะเรื่องพี่คิดว่ามันเป็นเรื่องขำๆพี่ก็เลยปล่อยไป
อ่า ปล่อยไป
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวอย่าวู่วามเราปรับบ้างดิ
นี่ไงเราเราเรา
ทำไมแม่แม่ถึง
เราให้รางวัลอะไรเขาไหมถ้าเขาทำได้แบบเราจะมีชิ้นใหญ่ให้เขาไป
วันนี้
เออ
เลย
เอาอยากได้แล้วก็บอกมาแต่ต้องเราต้องวางโทรศัพท์บ้าง
อ่าอ่า อ่า
นี่มัน
ชอบเล่นแต่
มันเราเลวถึงขั้นยังไงรู้ป่ะนางกำลังจะออกจากบ้านเห็นแล้วว่านางชาร์จโทรศัพท์ตั้งใจทิ้งโทรศัพท์ไว้เลย
เออ
ไม่เตือนเลย
อ่า
แล้ววันนั้นแบบลูกมีความสุขแม่อยู่กับหนูไม่มีอีเครื่องนี้มาขวางทาง
เออ
เออ
อ่าแต่เรื่องนี้ไม่ใช่เป็นปัญหาของเราเป็นความเป็นสีสัน
เป็นสีสันเป็นสีสันนั่งขำนาง
เป็นสีสันเออ อ่าอ่าอ่า
อ่ะพี่เบนซ์นี่เขาเปิดทางแล้วว่าอยากได้อะไรแบบชิ้นใหญ่เลยไหมแบบจะหยุดเล่น
เอาเลยไหมพี่
เป็นคนไม่เอาอะไรเลยไง
อ่า
เป็นคนไม่ได้อยากได้อะไรนี่ฉลาดนะ
แต่ช็อปแต่ช็อปไม่หยุด
ฮะ
อ่ะโอเคเรียบร้อย
โอเคพี่เอขอบคุณครับคัรับน่ารัก
ขอบคุณคร บ
จับปู
จัง